สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น กล่องควบคุมการทำงาน เป็น นาฬิกาตั้งเวลาได้ สิบเจ็ด โปรแกรมนะครับผม เราจะตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปดูนะครับ อย่างเช่นควบคุมปั๊มน้ำรดน้ำต้นไม้ไงครับผม สมมุติว่าเราจะรดน้ำต้นไม้ตอนแปดโมงเช้า ยี่สิบนาทีเราก็ตั้งไปที่แปดโมงเช้า แล้วก็ ตั้งปิด อีกยี่สิบนาทีเราก็ตั้งปิด แล้วก็ตั้งอีกทีโปรแกรมที่สองเราไปตั้งอีกทีตอนห้าโมงเย็น ตั้งเปิดอีกห้าตอนห้าโมงเย็น แล้วก็ไปตั้งปิดตอนห้าโมงครึ่ง เรารดน้ำต้นไม้ครึ่งชั่วโมง นี่ครับ โดยที่เราไม่ต้องไปดูมัน ก็เป็นเอ่อ เราก็มีนาฬิกาตัวตั้งเวลานะครับผม timer ตัวหนึ่ง ไฟเราจะเอาเข้าทางนี้ ตัวนี้ควบคุมสามเฟสนะครับผม ไฟเข้าตรงนี้ พอไฟเข้าปุ๊บเนี่ย เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเราเข้าไว้นี่เลย เราใช้ magnetic control เป็นตัวควบคุมการจ่ายนะครับ มีทั้งสองเฟสและสามเฟสนะครับ ท่านใดที่สนใจ พอ สถานะการทำงาน นะครับ เรามีไฟโชว์สถานะการทำงาน ไว้ให้ข้างหน้า ทำงานปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่คือตั้งเปิดปิดอัตโนมัติ ตั้งได้จันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับผม โอเคนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ห้า หก ห้า